นี่เป็น คุณน้ำฟ้านะคะ เบื้องหลังการแต่งหน้าคุณน้ำฟ้าค่ะ
อุ้ยยังลืมยังนึกว่าลืมไปแล้วนะเนี่ย
ไม่ค่ะสัจจะสัจจะ
อุ้ยเลิศ
หนูขออนุญาตฟังหน่อยพี่
วางวางวางนี่ก็ได้ค่ะ
ขอโทษทีค่ะพี่ติ๋ว
จ้าจ้าไม่เป็นไรค่ะ
พี่ติ๋วตัวจริงหุ่นดีมากเลยหนูแอบเห็นพี่อยู่ที่บ้านลุงอยู่
เออขอบคุณ อืมขอบคุณค่ะ
ต้องถอดต่างหัวก่อนเนาะ
นี่ฟ้าเดินแบบด้วยใช่ไหมครับ
ไม่รู้ออกมาแบบไหนนะ ไม่ได้ครูเมตตาหนูหนูต้องกลับมาแบบช่วยอะไรแกได้ต้องช่วยบ้าง
อ่า
ภาคมัวเหรอ
เบื้องหลังนะคะ ตัวจริงเธอสวยมาก
เอาเอ่อมาด้วยค่ะ แต่หนูวิกชุดเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเดี๋ยวให้พี่เขาคิดภาพ
ได้
มีวิกที่แบบว่า
อ๋อเป็นแล้วกับปล่อย
แล้วก็เป็นปล่อยเลย
เดี๋ยวรอบแรกนี่คือก้าวแบบว่าทำ เนี่ย ทางสงสาร นี่เป็นชุดนี้ปะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นมีกระโปรง
กระโปรงด้วย
อะไรนะคะ
พี่น้ำฟ้าสวัสดีค่ะ
ไอ้พี่เล็ก
สวยจังเลย
พี่เล็กคนสวยพี่เล็กโอ้ยวันนั้นหนูมาอีกวันไม่เจอพี่เล็กหนูจะเอาของมาให้พี่เล็ก
ขอบคุณมากเลยพอดีวันนั้น
แล้วพี่เล็กไปไหนมาพี่เล็กนั่งข้างบนพี่เล็กนั่งข้างบน
อะไรไม่เป็นไรพอดี
หนูบ้าพี่เล็ก
นั่นนั่นอุ้ยไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรเลยนั่งนี่นะ
ไปกินข้าวยัง
เรียบร้อยตามสบายค่ะพี่น้ำฟ้าตามสบายเลยค่ะ โอ้โหวันนี้พี่น้ำฟ้าแต่งหน้า
อันนี้เราจะถ่ายติดติดเลยนะคะ <laughs> ตามติดแบบ
วันนี้พี่น้ำฟ้าจะเป็นนางฟ้า
ใช่ค่ะ
วะ
จริงๆเลยวันนี้
ใช่
นางมารร้ายหรือเปล่าคะ
วันนี้ เราต้องตามติดคุณน้ำฟ้าเลยนะคะเนี่ย
ไอพี่หมอปลายังไม่มาเหรอคะ
หมอปลามาเมื่อวานค่ะยังมานั่งกินข้าวกับกับกับแล้วท่านด็อกเตอร์ล่ะคะด็อกเตอร์เบิร์ต
อยู่อยู่ที่อยู่ที่หน้างานอะค่ะอยู่ที่หน้าเวที
เราจะให้แบบชมกันให้สะใจเลยนะคะ
ใช่ใช่งั้นแบบติดติดเลยนะ
แบบติดๆเลยนะคะแบบ
หนูไปเอานู่นเลยมาม่ากับมาน้ำรองก่อนไปแล้ว เล็กพี่เล็กไปเอาน้ำก่อน
ติดๆต่อหน้าต่อตาเลย
พี่ติ๋วค่ะพี่ติ๋วไปเอาน้ำเดี๋ยวหนูจ่ายให้เองไปพี่โจ
ขอบคุณมากค่ะ
เออ หนูเอากระเป๋ามาแล้วก็เอาไอ้เนี่ยของทางกองมาให้กับครูด้วยแล้วก็กระเป๋าของครูหนูไปหยิบเลยเขาจะจ่ายตังค์แล้วเร็วๆไปเอาน้ำเลยค่ะไปเอาน้ำเดี๋ยวนี้เลยลูกไปตามน้องไปเลยแล้วไปหวัดดีพี่ไปเร็วๆลูกไปเร็ว
หนูหนูถือให้พี่หน่อย
อ่าให้ไปค่ะ
เร็วๆไปเลยไม่เอาไปกินน้ำไปเอาเลย
ไม่ต้องอะค่ะเดี๋ยว
เร็ว ขอร้อง
เดี๋ยวแกฟังแก
ได้หมดมีกาแฟด้วยได้หมดเลยขนมปังด้วยไปเร็ว
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ไปเอาเลยค่ะไปเดี๋ยวนี้เลย
อันนี้ช่องพี่ติ๋วลพบุรีนะคะเก็บเบื้องหลังการถ่ายทำไปฝากนะค
ไม่พี่เขารออยู่
อ่าพูดไปเลยค่ะ
ะ ค่ะ ตอนนี้ก็พี่น้ำฟ้า พี่น้ำฟ้าเตรียมแต่งความสวยสวยอยู่แล้วจริงๆไม่ต้องแต่งก็ได้นะคะเนี่ย
ความจริงไม่ต้องแต่งก็ได้เนาะ
ค่ะ
นิ่งๆนะคะ
อืมพี่บังอาจ
หน้าสวย
เมื่อวานพี่แอนที่สามสิบซอยหกหกหน้าแต่งง่ายมาก
แต่งแล้วก็แต่ง
ไป ไปสั่งน้ำกินเลยไปเร็วๆเขากำลังจะจ่ายตังค์แล้วเขารออยู่
ทานขนมจีบไหมคะ
เท่าไหร่คะ
ระดับภัตตาคารเลยไม่ต้องกลัว พี่คะชุดละร้อยเดียว อร่อยค่ะรับรองว่าอร่อยเลย
เอากี่กล่องนะมีกูลบเอา
ร้อนๆเลยค่ะ
ห่วงทีมงานนะคะ เตรียมอาหารการกินให้ทีมงานอีก
พี่คะพี่คะฟังหนู ไม่รู้ไม่รู้ เดี๋ยวบาปกรรม พี่เดี๋ยวบาปกรรมติดเลย
อยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งตรงบันไดเลื่อน เลื่อนลงมา เราจะต้องเดินยืนบนบันไดเลื่อนแล้วเรา แล้วก็เดิน
กาแฟเย็นลูกเนาะ อ๋อสั่งแล้วสั่งแล้ว
พี่คะขนมจีบอร่อย
ขนมจีบจากไหนคะ
อ๋ออันนี้พ่อหนูเป็นเจ้าของโต๊ะจีนคนเยาวราช
แล้วมาติดตามการ
ไม่ต้องกลัวอร่อยเลยสูตรนี้รับประกัน
ออกแบบ ในวันนี้นะคะมีพี่น้ำฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็มี สาวๆกกอกนะคะ ช่องนี้ช่องพี่ติ๋วลพบุรีนะคะ ได้ไงติดตามไปด้วยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ
สาม ไม่ไม่ อันนี้พี่พี่เอาไหม
ไม่ไม่พี่ทานได้เลยค่ะเอาได้เลยค่ะ
เอาเหรอ
พี่ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพบกัน
ครบแล้วนะคะพี่
เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อย
พี่อุ๊บเอาอีกไหม
ค่อยติดตามใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ติ๋วลพบุรีด้วยนะคะ